พี่รู้ครับว่าหลายคนไม่ชอบตำรวจครับหลายคนตั้งคำถามครับว่าตำรวจได้มีไว้ทำไมบางคนไม่ไว้วางใจครับบางคนถึงกับเกลียดเลยก็มีแต่พี่อยากให้ลองคิดอีกมุมหนึ่งนะครับว่าตำรวจนี่เป็นอาชีพที่อยู่ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาลรอบด้านครับเราถูกสั่งให้ทำงานอย่างหนักครับและก็ถูกมองว่ายังทำได้ไม่ดีพอครับเราปกป้องคนที่รักเราและสำคัญคือเราก็ต้องปกป้องคนที่เกลียดเราด้วยครับเราทำงานเสี่ยงอันตรายเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายครับแต่ไม่มีใครรับรองเราได้เลยนะครับว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้กลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวไหมและทำไมพี่ยังเป็นตำรวจอยู่ล่ะทำไมไม่ลาออกไปบ่นมากนัก เพราะพี่รู้ว่าถ้าพวกเราไม่เป็นแล้วใครจะเป็นครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้พูดเพื่อให้พวกเราทุกคนนะครับเข้าใจพวกเราแต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับหน้าที่ของเราก็คือปกป้องพวกคุณครับแต่เพียงต้องการจะบอกคุณว่า คุณยิ่งเกลียดตำรวจมากแค่ไหนคุณยิ่งต้องเข้ามาเป็นตำรวจครับเพื่อเป็นตำรวจในแบบที่คุณอยากให้มีเพื่อเปลี่ยนแปลงมันจากข้างในพี่ไม่ได้บอกนะครับว่าตำรวจทุกคนเนี่ยดีหมดหรอกนะแต่พี่เชื่อว่ามีตำรวจอีกมากมายครับที่ตั้งใจทำงานด้วยหัวใจของเขาและถ้าคุณเป็นหนึ่งนะครับที่อยากเห็นตำรวจดีๆเพิ่มขึ้นคุณ อาจต้องเป็นคนนั้นเองครับบางครั้งในการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ได้เกิดจากการที่เรายืนตำหนิอยู่ข้างนอกนะครับแต่เกิดจากการที่เราก้าวขาเข้ามาแล้วลงมือทำมันนี่คืออาชีพที่คนอาจจะไม่รักไม่ใคร่ไม่ปรารถนาเลยครับแต่เป็นอาชีพที่ใครบางคนเนี่ยต้องทำมันเพื่อให้สังคมเนี่ยยังมีความปลอดภัยครับเพื่อให้มีใครสักคนหนึ่งได้นอนหลับฝันดีโดยไม่ต้องกลัวอะไรและพี่เชื่อว่านะครับถ้าคุณอยากเห็นตำรวจดีๆมากขึ้นคุณอาจต้องเป็นหนึ่งในคนที่ทำมันให้เกิดขึ้นได้ครับ แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเป็นตำรวจในแบบที่คุณอยากให้มีหรือยัง ครูไก่ Smart Instructor หวังว่าคนนั้นจะเป็นคุณนะครับ ไปแล้วนะ